กู้เงินออนไลน์ สมัครง่าย อนุมัติเร็ว จะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกัน
สินเชื่อจำนำทะเบียนรถคืออะไร สินเชื่อจำนำทะเบียนรถคือ สินเชื่อที่ใช้ทะเบียนรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน โดยผู้ขอสินเชื่อสามารถนำรถของตนเองไปจำนำกับสถาบันการเงินหรือบริษัทที่ให้บริการสินเชื่อประเภทนี้ได้ โดยจะได้รับเงินกู้ตามมูลค่าของรถที่จำนำไว้ และสามารถนำเงินไปใช้จ่ายตามความต้องการได้ เช่น การลงทุนซ่อมแซมหรือใช้ในกรณีเร่งด่วนต่างๆ ลักษณะเด่นของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ หนึ่ง ไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์ ผู้กู้ก็ยังคงเป็นเจ้าของรถ แต่ต้องนำรถไปจำนำเพื่อให้ได้วงเงินกู้ สอง วงเงินกู้ตามมูลค่าของรถ วงเงินสินเชื่อจะถูกกำหนดตามมูลค่าของรถที่จำนำ ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินรถ สาม การชำระคืน การชำระคืนสามารถเลือกได้หลายรูปแบบ เช่น การผ่อนชำระรายเดือน หรือตามระยะเวลาที่ตกลง สี่ อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยมักจะสูงกว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆ เนื่องจากการกู้ยืมเงินแบบนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์อื่นๆค้ำประกันมากนัก ห้า เอกสารที่ต้องใช้ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และสำเนาทะเบียนรถ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้นะครับมีสินเชื่อมารีวิวอย่างเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ และสินเชื่อที่มารีวิวในวันนี้ก็คือสินเชื่อ
ทิสโก้ ออโต้แคช ค่าใช้จ่ายครอบครัวเยอะ แต่ยังเอาอยู่ดูแลครอบครัวได้สบายๆ เปลี่ยนรถเป็นเงินก้อนด้วยสินเชื่อทะเบียนรถ ทิสโก้ ออโต้แคช มีเงินก้อนไว้ใช้หมุนเวียนด้วยสินเชื่อทะเบียนรถ ทิสโก้ ออโต้แคช มีรถมีเล่มพร้อมรับเงินไวในหนึ่งวันทำการหลังอนุมัติสินเชื่อ รถยังมีขับเหมือนเดิม วงเงินสูงสุดที่เขาจะให้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน มีเล่ม มีรถก็ขอสินเชื่อได้นะครับ มาดูจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะครับ ให้วงเงินสินเชื่อสำหรับคนมีรถนะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินรถยนต์นะครับ รับอายุรถสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ รวมระยะเวลาผ่อน ผ่อนชำระได้ตั้งแต่ หกถึงเจ็ดสิบสอง เดือนให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้านะครับ และยังปิดบัญชีก่อนกำหนดได้นะครับ สะดวกสบายด้วยช่องทางการชำระเงินหลากหลายรูปแบบนะครับ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อทะเบียนรถยนต์นะครับ บุคคลธรรมดามีอายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปี หรือนิติบุคคลนะครับ ผู้กู้ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์เท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านเอกสารประกอบการพิจารณาให้สินเชื่อนะครับ บุคคลธรรมดานะครับ สำเนาบัตรประชาชนของผู้ขอสินเชื่อนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อนะครับ สลิปเงินเดือนฉบับล่าสุดหรือหนังสือรับรอง รายได้นะครับ หรือเอกสารแสดงที่มาของรายได้นะครับ ของผู้ขอสินเชื่อ สำเนาสมุดบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือนของผู้ขอสินเชื่อนะครับ สำเนาสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกเพื่อรับโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ เล่มทะเบียนรถยนต์ตัวจริงนะครับ สำเนากรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับ อย่างน้อยประเภทสามนะครับ รถยนต์เพื่อตรวจสภาพรถนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มหนี้สินให้กับตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ